การแชร์กันต่อๆในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กกันบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ก็อาจจะอันตรายได้เช่นกัน เพราะว่ามีการแชร์กันต่อเนื่องนะครับว่าตาต้อเนื้อหรือต้อเนื้อที่เกิดขึ้นในตานั้น สามารถใช้น้ำมะนาวหยอดรักษาได้ เรื่องนี้จริงหรือไม่จริง ไปติดตามในช่วงชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพิรพลอนุตรโสตกันเลยครับ
ดวงตาเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญ หากใช้ไม่ระวังอาจรักษาได้ยากครับ แต่กลับมีการแชร์กันว่า โรคต้อเนื้อรักษาได้ง่ายๆ แค่บีบน้ำมะนาวหยอดตา เดือนเดียวหาย หืม ชัวร์เหรอ
เรื่องนี้ถ้าจริงก็เป็นประโยชน์และต้องรีบบอกกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมจึงเดินทางไปสอบถามกับจักษุแพทย์และนักวิชาการ หยอดน้ำมะนาวช่วยรักษาต้อเนื้อได้จริงไหมครับ
เป็นไปไม่ได้ ถ้ามะนาวสามารถกัดต้อเนื้อออก มันก็กัดตาส่วนอื่นๆที่ดีไปด้วย
ก็ไม่มีทางนะครับที่ ส่วนประกอบในน้ำมะนาวเนี่ยจะสามารถทำให้ต้อเนื้อเล็กลงนะครับหรือว่า หายไปหรือว่าหลุดออกมาได้ในทางตรงกันข้ามน้ำมะนาวเนี่ยมีความเป็นกรดอาจจะทำอันตรายต่อเยื่อบุตาได้นะครับรวมทั้งตาดำด้วยนะครับ
เตือนเลยว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามะนาวเป็นกรดนะครับกรดค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับ เวลาบีบลงไปแล้วเนี่ยมันก็คือทำให้เราแสบตาแน่ๆแหละระคายเคืองตาแน่ๆแล้วมันเผลอๆอาจจะตาบอดไปด้วยเพราะยิ่ง
แล้วต้อเนื้อเป็นยังไงครับ
ต้อเนื้อก็คือเป็นเนื้อเยื่อนะครับที่ยื่นจากบริเวณตาขาวเข้าไปในบริเวณเซลล์ของตาดำระยะแรกของต้อเนื้อเนี่ยเขาก็เป็นต้อลมมาก่อนนะครับต้อลมก็คือเอ่อเป็นเนื้อเยื่อเกิดบริเวณตาขาวเท่านั้นนะครับยังไม่เข้าตาดำแต่เข้าตาดำปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นต้อเนื้อ
ลักษณะของการเป็นโรคต้อเนี่ยก็คือว่ามันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาทำให้ตาเราพร่ามัวขึ้น การแก้ไขจริงๆนะครับ จะต้องไปให้หมอรักษา เช่นไปตัดออกไปลอกต้อออกนะครับ
มันก็คือเนื้องอกชนิดหนึ่ง เนื้องอกเนี่ยนะ มันคือส่วนเกิน คือมันงอก มันเกินมา ก็ตัดออก ก็จบ แล้วหลักการการแพทย์ปัจจุบันมันก็ทำได้
ทั้งต้อลมหรือต้อเนื้อมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
เรายังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าแสง ยู วี คือ อัลตราไวโอเลต เนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องป้องกันรังสี ยู วี นะครับก็คือการใช้แว่นกันแดดนะครับหรือว่าถ้าขณะนั้นไม่มีแว่นกันแดดเราอาจจะใช้ร่มใช้หมวกนะครับเพื่อลด แสงแดดที่เข้าสู่ตาเรา
ป้องกันก็ใส่แว่นกันแดด แต่บางทีมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่า ในบางคน เป็นพันธุกรรม ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นมันลุกลามเข้าตาดำเนี่ย คือจะมองว่าเอ๊ะตาดำตัวเองไม่กลม แล้วถ้าตรวจกับหมอตาแล้วหมอตาก็จะแนะนำว่าเมื่อไหร่สมควรลอก
ถ้าอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปหรือเสี่ยงเป็นตามกรรมพันธุ์ ควรพบจักษุแพทย์ทุกปีครับ ส่วนโรคต้อกระจกและโรคต้อหินก็รักษาไม่ได้ด้วยมะนาวเช่นกันนะครับ สรุปแล้วเรื่องน้ำมะนาวรักษาต้อเนื้อนี่เป็นอย่างไรครับ
มั่วครับ อย่าแชร์ครับ
เรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ
ไม่จริงและไม่สมควรแชร์ต่อ
การแพทย์ปัจจุบันสามารถรักษาได้หลายโรคแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงลุ้นกับตำรับยาบอกต่อที่ทั้งไม่ชัวร์และอันตราย แอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์ แอท TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์